ดาวอาทิตย์มีการขยับย้ายวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวมีนดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศเมื่อย้ายแล้วนะคะจะมีดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศถึงสามดวงด้วยกันในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างกับภาพรวมดวงชะตาไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะคะสำหรับรอบที่ผ่านมานะคะอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนจะเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะการเข้าสู่ภพเรือนวินาศจะมีดาวไปรวมตัวอยู่ถึงสามดวงในช่วงนี้นะคะก็คือดาวเสาร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ในความหมายภพเรือนนี้นะคะมักเป็นกึ่งดีกึ่งเสียนะเนื่องด้วยคำว่าวินาศนะคะจะมีเรื่องเชิงบวกนะเช่นเรื่องราวของการมีกิจกรรมประเภทที่ต้องทุ่มเทนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก็บตัวนะคะเตรียมภารกิจทางการงานนะหรือว่าจะเป็นช่วงที่บุกบั่นฝ่าฟันพยายามเพราะว่ามีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการสอบการแข่งขันนะคะการเก็บตัวเพื่อฝึกซ้อมนะหรือเป็นช่วงที่ปลีกวิเวกบางอย่างนะคะเพื่อทำงานนะหรือไปอยู่ในที่ห่างไกลผู้คนนะคะเนื่องด้วยเดินทางหรือว่าเป็นเรื่องของการปลีกวิเวกหาความสงบต่างๆได้เหมือนกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะจะมีความเป็นประนะไปเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์นะคะช่วงนี้เรื่องรับผลของชาวมีนนะก็จะมีมาแบบแปลกๆด้วยเช่นเดียวกันนะมักเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะหรืองานที่ใช้เวลาเตรียมตัวงานยุ่งยากสลับซับซ้อนนะคะรับผลบางอย่างจะเกิดขึ้นไม่คาดคิดนะหรือเป็นเรื่องที่เป็นเชิงมีคนสนับสนุนเบื้องหลังก็ได้นะช่วงนี้จะมีรับผลทางไกลนะคะ เป็นรับผลแบบเหนื่อยๆได้เหมือนกันนะบางอย่างจะต้องบุกบั่นฝ่าฟันแก้ปัญหาก่อนนะคะถึงได้มาเป็นลาภผล รวมทั้งบางครั้งเป็นเรื่องงานการที่สลับซับซ้อนกว่าปกตินะคะส่งผลให้การหาเงินเป็นไปได้นะแต่มักจะต้องมีความเหนื่อยความยากปะปนอยู่นะคะสำหรับดาวพุธช่วงนี้นะคะก็อยู่ในภพเรือนวินาศด้วยเช่นกันนะบ่งบอกถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะจะมีทั้งความโดดเด่นก็คือติดต่อทางไกลก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะไม่ว่าจะเรื่องต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะในขณะเดียวกันต้องระวังการติดต่อสื่อสาร ก็ปะปนไปด้วยเรื่องความผิดพลาดได้ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายเล็ดเลื่อนคลาดเคลื่อนนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับข้อมูลเอกสารที่มักจะตกหล่นได้ง่ายนะใครทำงานประเภทตัวเลขข้อมูลเยอะๆนะคะช่วงนี้ก็ระวังสับสนหลงลืมนะหรือแม้แต่เรื่องของการทำเอกสารตกหล่นผิดๆถูกๆนะคะ เรื่องภารกิจครัวเรือนนะคะก็ยังมีอยู่เนื่องจากดาวพุธก็ยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะก็คือเรื่องบ้านช่องครัวเรือนสินทรัพย์นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นปัญหาสลับซับซ้อนนะหากมีเรื่องต้องซ่อมแซมก็จะ ใช้งบประมาณเยอะนะคะหรือบางอย่างไม่คาดคิดว่าจะเสียช่วงนี้ก็จะมาซ่อมแซมในช่วงนี้ได้ระมัดระวังเรื่องเชิงอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหานะคะไม่ว่าตัวส่งสัญญาณเรื่องการใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหาในเชิงระบบนะเรื่อง สัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องของอุปกรณ์สื่อสาร ซึ่งก็จะรวนๆนะหรือจะแปรปรวนง่ายเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะสำหรับความที่ดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพวินาศนะในเชิงที่ต้องระวังช่วงนี้ก็คือเรื่องราวในชีวิตมักจะมีปัญหาให้แก้ไขบ่อยนะโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้านะคะหากทำงานหรือว่าใช้ชีวิตนะคะก็มักจะมีเรื่องขลุกขลักนะหรือเป็นเรื่องบังเอิญที่มาประจวบเหมาะทำให้หลายสิ่งก็อาจจะต้องอดทนเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับในช่วงนี้ดาวที่โดดเด่นก็มีเช่นกันนะเนื่องด้วยดาวกำลังแรงกำลังสูงนะคะคือดาวศุกร์ กำลังทับลัคนาชาวมีนอยู่นะก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเป็นการสลับเลื่อนนะระหว่างดาวประจำตัวกับดาวศุกร์นะคะทำให้ชีวิตติดสังคมช่วงนี้บางทีจะเป็นเรื่องของงานกลุ่มงานทีมนะคะชีวิตต้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆเนื่องด้วยทำคนเดียวมันไม่สำเร็จนะก็เป็นเชิงพึ่งพาอาศัยเกี่ยวข้องคนเยอะนะคะ เป็นดาวเรื่องเสน่ห์นิยมดึงดูดนะโดยเฉพาะไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะทำให้ชีวิตมักจะดึงดูดเรื่องของการคบหาเข้ามาได้บางท่านช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องคบหาต่างชาติต่างภาษาต่างวัยนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการก่อเกิดความสัมพันธ์ที่กำลังเรียนรู้นะหรือเพิ่งคบหาดูใจเกิดขึ้นได้ โดยดาวศุกร์นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องเมตตามหานิยมนะคะเรื่องเสน่ห์ดึงดูดแปลกๆแต่อย่างไรก็ตามนะมันจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับราหูนะคะทำให้ ความลับเกิดขึ้นได้ง่ายนะก็คือสิ่งที่ซ่อนเร้นนะคะดึงดูดคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะหรือว่า ความสัมพันธ์มักจะเป็นไปแบบไม่ชัดเจนนะยังไม่มีสถานะใดๆนะเป็นช่วงที่ระมัดระวังบางที คนที่คบหาเกี่ยวข้องนะคะมีความไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนลึกลับซับซ้อนนะก็จะดึงดูดคนประเภทนี้มาได้นะคะ เป็นช่วงเวลาหลายเดือนนะคะที่ชาวมีนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในเชิงดาวศุกร์นะก็คือเรื่องมรณะได้ก็คือการเดินทางไกลนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะที่ค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะเรื่องแวดวงสังคมนะหรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยโยกย้ายต่างๆทำให้การเปลี่ยนแปลงโดยรอบตัวนะคะก็เกิดขึ้นได้ในช่วงหลายเดือนข้างหน้านี้นะคะชีวิตมักเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะกับเรื่องอาหารการกินได้บางท่านเป็นธุรกิจนะคะชีวิตเกี่ยวข้องกับรับผลประเภทนี้นะบางท่านเรื่องของการได้รับข้าวของฝากนะคะเป็นห่วงเวลาที่อาจได้ข้าวของที่ชอบนะหรืออยากได้อะไรมาเป็นเวลานานอาจสมหวังได้ในช่วงหลายเดือนข้างหน้านี้นะคะรวมทั้งจะดึงดูดเรื่องราวของคนนึกถึงคนนิยมชมชอบนะคะเรื่องของอัธยาศัยไมตรีอาจนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชาวมีนได้เป็นลาภผลเชิงแปลกนะช่วงนี้หากจะพูดจาใดๆนะคะก็เป็นไปในเชิงบวกนะมักจะส่งผลดีกับเรื่องของการก่อร่างสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆสำหรับชาวมีนนะคะ สำหรับการเงินการทองเดือนนี้นะคะยังคงโคจรวกวนอยู่ในภพเรือน พันธุนะคะก็คือเรื่องสินทรัพย์เรื่องครอบครัวนะคะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินต่างๆชาวมีนที่ทำมาหากินนะคะด้วยการใช้บ้านใช้รถนะคะก็ถือว่ายังทำมาหากินกับแหล่งเดิมแหล่งนี้ได้อยู่นะคะการลงทุนการเงินในช่วงนี้นะถือว่าเป็นช่วงที่การเงินยังคงไม่ปกตินะชีวิตจะยังคงหาเงินได้นะคะแต่เรื่องความคืบหน้าต่างๆอาจจะเป็นไปอย่างเชื่องช้านะเนื่องจากดาวการเงินถือว่าโคจรถอยหลังอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามความโดดเด่นของชาวมีนเดือนนี้ก็คือลาภผลแบบไม่คาดคิดนะคะเรื่องผู้สนับสนุนเบื้องหลังเรื่องการเอาตัวรอดได้อย่างเสน่ห์นิยมนะคะรวมทั้งบางครั้งเป็นเรื่องของการมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วยความเสน่หานะดังนั้นเงินแปลกๆเงินพิเศษนะคะ ข้าวของเงินทองที่ได้มาด้วยเรื่องของความรักความชอบนะโดยบางทีเหตุผลน้อยนะก็เป็นได้ที่ชาวมีนจะได้รับในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวทางการงานนะคะก็เริ่มเดินหน้านะดังนั้นถึงแม้เงินจะวกวนไปบ้างนะคะแต่การงานจะกลับมาดีขึ้นนะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะคะงานที่เพื่อนฝูงแนะนำบอกต่อหรือการงานมักเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่ๆน้องๆในบ้านในครัวเรือนนะคะสำหรับสิ่งที่ระมัดระวังในช่วงนี้นะคะก็คือเรื่องราวเชิงอุบัติเหตุนะเนื่องจากดาวในภพเรือนวินาศหลายดวงนะคะเรื่องราวปุบปับฉับพลันนะใช้ชีวิตเดินเหินด้วยความมีสตินะคะเรื่องราวประเภทฟืนไฟเข้าของร้อนๆนะใครจะออกจากบ้านตรวจเช็คเรื่องของแก๊สเรื่องของไฟฟ้าให้ดีนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายได้ง่ายนะช่วงนี้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่มักจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะเป็นช่วงที่มีโชคเรื่องของกินแต่ระวังว่าจะปั่นป่วนมวลท้องอาหารเป็นพิษจากเรื่องเหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะเรื่องราวทางการอักเสบนะหรือว่าร้อนในได้ง่ายนะคะเป็นช่วงที่เจ็บป่วยใดๆนะคะก็รีบรักษานะเนื่องจากบางทีลุกลามโดยไม่คาดคิดนะคะสำหรับชาวมีนนะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพเรือนกึ่งดีกึ่งเสียนะดังนั้นในช่วงหนึ่งเดือนจากนี้นะคะก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ